พะเยาประกาศห้ามการเผาในที่โล่งทุกชนิด แปดสิบเก้า วันปลอดการเผาในพื้นที่จังหวัดพะเยา ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ถึง สามสิบ เมษายน 66 ฝ่าฝืนมีโทษทั้งจำทั้งปรับ จังหวัดพะเยาประกาศห้ามการเผาในที่โล่งทุกชนิด แปดสิบเก้า วันปลอดการเผาในพื้นที่จังหวัดพะเยา ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อการป้องกันภัยจากไฟป่า หมอกควัน และลดมลพิษทางอากาศ และกำหนดมาตรการให้ดำเนินการดังนี้ หนึ่ง ให้หน่วยงานราชการ รัฐวิสาหกิจ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ทุกหน่วยงานทุกภาคส่วน ถือปฏิบัติเป็นตัวอย่างที่ดีในการไม่เผาวัสดุทุกชนิด ในพื้นที่รับผิดชอบ และประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนทราบ และปฏิบัติตามประกาศฉบับนี้อย่างเคร่งครัด สอง ในเขตพื้นที่ชุมชน และพื้นที่เกษตรกรรม ห้ามเผาขยะมูลฝอย กิ่งไม้ใบไม้ และการเผาในที่โล่งทุกชนิด หากฝ่าฝืน ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน สาม เดือน ปรับไม่เกิน สองหมื่นห้าพัน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ตามพระราชบัญญัติการสาธารณสุข พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า และแก้ไขเพิ่มเติม ฉบับที่ สาม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ สาม ห้ามการเผาในพื้นที่ป่า ป่าสงวนแห่งชาติ อุทยานแห่งชาติ วนอุทยาน เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า เขตห้ามล่าสัตว์ป่า หากฝ่าฝืน ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ หนึ่ง ปี ถึง สามสิบ ปี ปรับตั้งแต่ หนึ่งหมื่น ถึง สาม ล้านบาท ตามกฎหมายว่าด้วยการป่าไม้ที่เกี่ยวข้องทุกฉบับ สี่ ห้ามการเผาในเขตทาง พื้นที่ริมทางหลวง และทางหลวงท้องถิ่น หากฝ่าฝืน จะมีโทษตามพระราชบัญญัติจราจรทางบก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง พระราชบัญญัติทางหลวง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า และกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้อง ห้า ห้ามไม่ให้มีการเผาใดๆทั้งสิ้นโดยเด็ดขาด หากตรวจพบว่าพื้นที่ใดมีไฟและเกิดจุดความร้อนฮอตสปอตขึ้น ให้ผู้ใหญ่บ้าน กำนัน ผู้บริหาร องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หัวหน้าหน่วยงานรับผิดชอบในพื้นที่นั้น และในอำเภอท้องที่ เข้าพบผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา เพื่อรายงานสถานการณ์ พร้อมแนวทางมาตรการแก้ไขปัญหา โดยเร่งด่วนต่อไป หก กรณีพบเห็นการกระทำผิดกฎหมาย ให้แจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ดังนี้ ตำรวจภูธรจังหวัดพะเยา สถานีตำรวจภูธรทุกแห่ง สายด่วน หนึ่งเก้าหนึ่ง ส่วนควบคุมและปฏิบัติการไฟป่า สบอ หนึ่งห้า สายด่วน หนึ่งสามหกสอง หรือโทร ศูนย์ห้าสาม เจ็ดหนึ่งสอง หกศูนย์สาม สายด่วนทางหลวง หนึ่งห้าแปดหก สายด่วนทางหลวงชนบท หนึ่งหนึ่งสี่หก โดยผู้กระทำผิดตามกฎหมาย และการดำเนินคดีกับผู้กระทำผิด ให้ดำเนินการตามระเบียบแนวทางที่กำหนดไว้